ไอ้น้องนี่บอกเคยพวกเราอย่าไปฟังสนับสนุนพวกให้หลายพระอาจารย์คือคลิ์มีความประพฤติเรียบร้อยอ๋อนี่ลูกศิษย์พระอาจารย์คือคลิ์ใช่ไหมฮะผมเองนี่ไม่ได้อาคติอะไรกับพระาอาจารย์คือคลิ์อะไรนะครับผมไม่ได้อาคตินะครับแต่ว่าเพียงแต่ผมสอบถามข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับว่าผมไม่อยากให้เกิดหรอกครับ กรณีที่จะต้องไปจับพระดําเนินคดีพระนะครับจับพระดําเนินคดีพระนี่ผมไม่อยากให้เกิดหรอกครับผมเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับวันเดือนตุลานี่อย่าไปทอดกรถินอีกสองวัดนะฮะเดือนตุลาก็จะไปทอดกรถินอีกสองวัดนะครับแต่ว่าในเมื่อมีคนไปแก้งความดําเนินคดีนะครับพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ ตำรวจปปทปปทท่านเลขาโกนะครับก็ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินการตรวจสอบเส้นทางการเงินเงินวัดเงินวัดวัดเป็นนิติบุคคลเงินวัดได้ไปจากญาติโยมเขาศรัทธาและบุจะาเข้าไปในวัดนะครับเจ้าอาวาสวัดจะนําไปใช้ในกิจของสงฆ์นะครับ ย่อมได้นะครับย่อมได้เช่นเอาไปจ่ายค่านา้ําค่าไฟธนุบํารุงวัดทาศาลาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับแต่กรณีที่โอนเงินวัดไปให้บุคคลอื่นไปให้บุคคลอื่นถือว่ามีความผิดนะครับถือว่ามีความผิดทางอาญานะครับแล้วเจ้าวาดวัดนี่เป็น ถือเป็นเสมือนเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องรอครับรอตำรวจรวบรวม,รวมพยานหลักฐานเสนอสารออกหมายจับนะครับออกหมายจับหรืออาจจะใช้ออกหมายเรียกเข้าไปนะครับแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ชี้แจงนะครับเงินวัดนี่ครับคายไปแตะต้องไม่ได้ละครับส่วนเจตนาจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นี่ก็ต้องไปสู้คดีกันนะครับ ยังมีขั้นตอนของกระบวนการสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับรวบรวมพยานหลักฐานงานนี้ก็จะเป็นอำนาจของทางปปทนะครับปปทถ้ากรณีเจ้าหน้าที่รัฐคือเจ้าวาดวัดเนี่ยเอาเงินวัดโอนออกไปให้บุคคลอื่นเนี่ยนะครับส่วนจะไปแก้ตัวกันยังไงนี่เป็นเรื่องของท่านนะครับที่จะไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนนะครับ ยังมีชั้นพนักงานอายก,การอีกนะครับจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งฟ้องศาลนะฮะเพื่อส่งฟ้องศาลนะครับแต่อาการมันไม่ดีไงนะครับอาการมันไม่ดีนะครับอาการมันไม่ดีนะฮะคนไปแจ้งความทนายอนันตชัยไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความนะครับก็ ทนายอนันตชัยก็คงมีพยานผมไม่มีพยานหลักฐานในมือเลยนะครับไม่มีพยานหลักฐานในมือเลยนะครับเพียงแต่ด้วยความเป็นห่วงนะครับผมไม่อยากให้พระไม่อยากให้พระรูปไหนได้ถูกดําเนินคดีแล้วครับมันเสื่อมพระพุทธศาสนานะครับผมไม่ได้คติอะไรกับพระนะครับเจอพระก็ยกมือไหว้ทั้งนั้นนะครับพระบวชใหม่ๆเดินบินธบาตผมก็ยกมือไหว้ใส่บาทนะฮะมาเพียงแต่เราเป็นห่วงนะครับพระดังๆพอที่จะเป็นหลัก ในการเผยแพร่คําสอนของพระพุทธศาสนาไปโดนล่วงกันหมดล่วงล่วงล่วงกันเป็นแถวเลยนี่นะผมฟังคําชี้แจงแล้วครับ <c oughs> ฟังคําชี้แจงของทังวัดแล้วนะฮะที่ทนายออกมาชี้แจงนะฮะมันนักข่าวไม่สอบถามนักข่าวก็น่าจะถามไปตรงๆเลยว่าสรุปแล้วเอาเงินวัดโอนออกไปให้ใครหรือเปล่านะครับถามแค่เนี้ยครับสรุปแล้วเอาเงินวัด โอนออกไปให้ใครหรือเปล่าถ้าโอนออกไปให้มันก็จบแล้วครับนะครับจบแล้วครบองค์ประกอบความผิดแล้วนะครับส่วนจะไปชี้แจงว่าเอาเงินไปทําอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาเงินไปทําอะไรอีกเรื่องหนึงนะครับ เราเราไม่เราไม่รู้ครับผมฟังคําชี้แจงยังไม่เคลียร์นะครับเห็นบอกว่าจะไปตั้งมูนิธินะครับมูนิธิที่จริงน่าจะชี้แจงว่าจะเอาไปสร้างวัดที่เยอรมันเลยจะดีกว่านะครับนะฮะเอาไปสร้างวัดที่เยอรมันนี่ก็จะดีกว่านะครับแต่ไปตั้งมูนิธิมูนิธินี่มันไม่ใช่ไม่ใช่วัดนี่ครับมูนิธินะครับมูนิธิมันไม่ใช่วัดนี่ครับมูนิธิจะทําอะไรก็ได้แล้วแต่เจตนาลมของมูนิธิ คนจะใช้จ่ายเงินในมูลนิธิก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับผมพอรู้ข้อมูลจากทางทีมงานสอบสวนครับเอามาพูดมากไม่ได้ครับเดี๋ยวรอครับสาธุชนญาติโยมนะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับรออีกไม่กี่วัน นะครับตำรวจก็มาพูดมากไม่ได้นะครับรอรวบรวมพยานหลักฐานรอรวบรวมพยานหลักฐานเสนอสารขอมากรมให้จับนะครับเดี๋ยวขั้นตอนก็ดําเนินการต่อไปนะครับขั้นตอนก็ดําเนินการต่อไป Oh, oh. เดนะ่ะไอ้ไอ้กรณีไปยุ่งเกี่ยวกับศีการหรือประราชิกนี่ยังไม่มีผมยังไม่ได้รับฟังพยานหลักฐานนะครับถ้าที่ผมสอบถามนี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องเอาเงินวัดออกไปโอนเงินวัดออกไปเอาเงินวัดออกไปใช้เนี่ยนะฮะผิดทำนองครองทำอันนี้มันมีความผิดครับมันมีความผิดนะฮะ ถูกต้องครับผู้หญิงสีกาเนี่ยไม่ควรผมนี่อคติเลยนะถ้าพระองค์ไหนที่ว่ามีสีกาเป็นโยมอุปถาเนี่ยผมอคติครับพระองค์ไหนก็ช่างถ้ามีสีกาเป็นโยมอุปถาผมอคติครับก็ใช้ผู้ชายไปสินะครับใช้ผู้ชายเข้าไปเป็นโยมอุปถานะครับเอาผู้หญิงไปใกล้ชิดนี่ไม่ได้ครับผู้หญิงมันชอบข่มกันนะครับอาจจะจิตใจไม่มีอะไรอ่ะ อาจจะจิตใจดีก็ได้นะครับอยากจะทําบุญแต่ก็อยากสแสดงตัวเป็นคนสนิทของพระดังของเจ้าวาดภาพมันก็จะออกมาไม่งามพระที่เหลืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปไหนชั้นไหนนะครับที่มีสีกาเป็นโยมอุปถากนะฮะบ,บอกให้สีกาออกไปไกลๆนะครับและใช้โยมอุปถาที่เป็นผู้ชายไม่ได้หรือมันจะตายเหรอท่าน เออใช้โยมอุปถากเป็นผู้ชายนะโยมไล้ชิดเป็นผู้ชายนะนะครับพวกศีกาเนี่ยนะครับถอยหออกมาหน่อยถอยห่างออกมาหน่อยดีกว่านะฮะโอ้โหถอยห่างมาหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเหมือนพาาระจันมิสุอกไม่เข้าใจว่าทาไมจะต้องไปใช้ผู้หญิงนะไม่เข้าใจโยมอุปถากเนี่ยเป็นผู้ชายสินะครับถ้าโยม โยมผู้หญิงก็ต้องเอาแก่รุ่นแม่แหละนะครับไอ้ผู้หญิงสาวๆด้วยยิ่งแต่งตัวโชว์นั่นโชว์นี้ด้วยนี่ไม่ควรให้เข้าใกล้เลยมันไม่งามครับมันไม่งามนะครับโอ้ยพระยังไม่ตัดจิกกระปูนี่นะครับเอาไปใกล้ไม่ได้แล้วครับถ้าตัดจิกกระปูแล้วนี่ก็แบบขันทีก็ว่าไปอย่างนะ เสียพระหมดนะครับเสียพระหมดนะครับอย่าให้ผู้หญิงไปใกล้เลยนะเออผู้ชายก็ไม่มันมันโชงอะมันโชงอะมันโชว์ความว่ากูใกล้ชิดนะนะครับกูใกล้ชิดนะครับอ,อ กูใกล้ชิดแล้วก็เป็นพระหนุ่มลูกงามด้วยแล้วเสียคนหมดครับไปใกล้ชิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันมันลำบากนะผมทุกวันนี้ผมเห็นก็ไหว้ผ้าเหลืองนะผมไหว้ผ้าเหลืองนะครับเงินที่เราทําบุญไปเราก็ถือว่าเราทําไปด้วยจิตศรัทธานะครับอนุโมทนาบุญไปแล้ว โทษฝ่ายหญิงไม่ได้มันก็พอกันแหละครับหญิงร้ายชายชั่วนะฮะนครับแต่เงินวัดนี่อาไปใช้จังอื่นไม่ได้ครับจะโอนไปให้เมียโยมพ่อโยมแม่โยมเมียโยมลูกยังไม่ได้เลยเงินวัดต้องใช้ในกิจของสงฆ์ในกิจการของวัดครับจะอ้างว่าเอาไปทำโน่นทำนี่มันไม่ถูกแล้วครับถ้าอย่างนั้นผมเป็นเจ้าวาดวัด ผมได้เงินญาติโยมทําบุญมาเนี่ยผมก็โอนไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับสมมุติว่าผมโอนไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็อาจจะไปจัดตั้งสร้างที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาที่สวิตเซอร์แลนด์สิ่งแรกจะต้องทําคือต้องไปซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อเป็นชื่อใครซื้อชื่ออาตมามันก็ผิดแล้วครับมันก็ผิดแล้วนะฮะ ไปชี้แจงกับสารเอาก็แล้วกันนะครับชี้แจงกับพนักงานสอบสวนชี้แจงกับสารก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปสร้างวัดเลยนะสร้างวัดเลยสร้างวัดเลยมันยังพอจะฟังขึ้นหน่อยนะวัดไทยในเยอรมันวัดไทยในอเมริกาวัดไทยในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นวัดแล้วกฎหมายไทยมันไม่ได้คุมไปที่ต่างประเทศดนะ้วยไงถ้าเป็นวัดแล้วมันต้องไม่เป็นสิทธิ์ของใครพอเรามรณภาพไปเราเสียชีวิตไปก็ เป็นสิทธิ์ของเจ้าวาดองค์ใหม่นะฮะกฎหมายต่างประเทศผมก็ไม่รู้แต่ละประเทศรายละเอียดมันแตกต่างกันนะครับอย่าไปพูดเรื่องพระเรื่องเจ้าเลยนะรอฟังก่อนดีกว่านะครับผมฟังอาจารย์เบียร์แถลงข่าวแล้วอาจารย์เบียร์ก็ไม่ได้ไปปกป้องนะครับเพียงแต่อาจารย์เบียร์รับฟังความสองฝ่ายนะครับรับฟังความสองฝ่าย อาจารย์เบียร์ไม่ได้ไปปกป้องว่าผิดถูกอะไรอย่างไงต้องรอดูพยานหลักฐานครับนะครับรอดูพยานหลักฐานนะฮะใจเย็นนิดนะครับนะครับใจเย็นนิดนะฮะเงินที่โอนออกไปเป็นมูลจากมูลนิธิใช่ไหมฮะไม่ผมพูดนี่คือเงินวัดครับไม่ใช่เงินมูลนิธิอะไรนะนะครับถ้าเป็นเงินมูลนิธิก็ไม่เกี่ยวกับวัดนะฮะมูลนิธิก็มูลนิธินะครับนี่ เงินบัญชีวัดครับที่ผมพูดนี่เงินบัญชีวัดนะฮะแต่ถ้าจากสายการเงินอื่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราไม่เห็นรายละเอียดนี่ต้องรับฟังความชี้แจงก่อนนะครับท่านอย่าไปซีเรียสเลยนะฮะมาท่านอย่าไปซีเรียสเลยนะครับถ้าสมมุติว่าทนายอนันตชัยไปแจ้งความ แล้วมันไม่มีพยาหลักฐานเลยไม่มีมูลเลยที่จะฝันธงว่าเป็นความผิดทนายอนันตชัยก็จะโดนก็จะโดนนะครับก็จะโดนดำเนินคดีเสียเองในฐานะที่ไปแจ้งความกล่าวโทษอันเป็นเท็จให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญานะฮะโอ้โหระดับทนายอนันตชัยนี่ก็ไม่เบานะครับนะครับไม่ไม่ใช่ทนายเด็กๆที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะฮะ